สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอิสาน เดนมาร์กนะคะ วันนี้แอนญ่าจะพาไปดูว่ามีไข่กี่ฟอง
ตรงนี้มีไข่สองฟอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สามสิบสามวันนี้มีไข่แค่สิบสามฟอง จริงๆแล้วต้องมีสิบห้าฟอง พี่น้องดูน้ำไก่ ไก่เป็นน้ำแข็งหมดแล้ว
แอนญ่ามาให้อาหารไก่
โอเค
แอนญ่าเจ็บไหม
เจ็บนิดเดียว ไก่กินอาหารหมดแล้ว ตอนนี้แอนญ่าจะกลับเข้าบ้านแล้ว จะพาน้องไปเล่นเกม บ๊ายบาย Er Jack dejlig blød? Blød? Mm. Er han dejlig blød? Ja. Kan se. Kan se. Check. Åh. Åh. Nu vil jeg gerne ned. Så gå ind og spille et spil?
Ja.
Okay. Okay. Mig og Freja, vi skal spille vennespil. Så. Det går ud på, at man skal finde de to af de samme. Så hvis nu... Ja.
Den her og den her.
Hvis de nu lå her, så skulle man få den samme. Så sådan her. Freja, det skal det. Sådan her. Og så her. Så får man stikket, så må man prøve igen. Lad os se, hvem der vinder.
ค่ะพี่น้อง สองสามวันมานี้แอนญ่าเขาถ่ายคลิปแล้วก็ตัดคลิปเองเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มนจะไปสอบจบการเรียนผู้ช่วยพยาบาลในวันที่ สิบเก้า อาทิตย์หน้าที่จะถึงนี่เองนะคะ มันก็เลย ไม่มีเวลานะคะ เด็กๆก็เลยได้เล่นกันตามภาษาพี่แอนญ่าก็อยากตัดคลิป อยากถ่ายคลิปแล้วก็อยากหัดพูดภาษาไทยด้วยนะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็เลยมีการพากย์เสียงเป็นภาษาไทยด้วย ฝากรับชมคลิปน้องด้วยนะคะ คลิปของเราไม่มีเสียงเพลงนะคะ เสียงดนตรีเสียงเพลงอย่างที่เคยน่ะ ไม่มีแล้วนะพี่น้อง เพราะว่าแอปที่มนใช้ตัดต่อคลิปใช่ไหม เขาไม่ให้ใช้เสียงเพลง คลิปที่เราลงใหม่ อันไหนถ้ามีเพลงก็คือจะไม่สามารถสร้างรายได้ได้เลยนะคะ ส่วนคลิปเก่าๆ มนก็จะทยอยได้รับอีเมลว่าเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์เกือบทุกคลิปเลยนะพี่น้อง ก็คือไม่สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็คือตัดคลิปแบบไม่มีเสียงเพลงนะคะพี่น้อง
ตอนนี้แอนญ่าต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย